บ้านกลาง หมู่ที่ สิบ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน มีพื้นที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ อดีตที่ผ่านมาชุมชนประสบปัญหาการระบาดของยาเสพติด ที่มีทั้งผู้เสพและผู้ขาย และความแห้งแล้งของพื้นที่ทำการเกษตร ส่งผลให้คนในชุมชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ไม่มีเงินทุนการเกษตร ขาดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการบุกรุกป่าชุมชน ขาดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ไม่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน ขาดแหล่งเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ในชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง อันนำไปสู่ชุมชนอุดมสุขในวันนี้ จากพื้นที่สีแดงที่มีการระบาดของยาเสพติด การนำกองทุนแม่ของแผ่นดิน มากำหนดเป็นระเบียบการบริหารชุมชน เสริมสร้างความเข้มแข็ง และการเอาชนะยาเสพติด หากครอบครัวใดมีผู้ขายหรือผู้เสพ จะถูกตัดการได้รับสวัสดิการต่างๆ มีการจัดเวรยามเฝ้าระวังยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการให้ผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัด รักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพแบบบูรณาการ มีการป้องกันกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยง โดยการสุ่มตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติดจากเยาวชน จนกลายเป็นชุมชนปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับการนำเงินขวัญถุงพระราชทาน มาเป็นกองทุนเพื่อต่อยอดในการขับเคลื่อน ผ่านกิจกรรมสร้างความสามัคคีต่างๆ ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ความสามัคคี การดูแลสวัสดิการของคนในชุมชน จนสามารถต่อยอด ขยายเป็นกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจ สร้างอาชีพ สร้างงานให้แก่คนในชุมชนอย่างยั่งยืนในวันนี้ นายสมคิดธีรสิงห์ ผู้นำชุมชน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการพัฒนาชุมชน ผ่านแผนพัฒนาที่เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า หมู่บ้านกองทุนแม่ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง สู่การท่องเที่ยวเชิงชีววิถี โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของสมาชิกในชุมชน สวนสามแสน แสนพอดี แสนคุ้ม แสนภูมิใจ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่เกิดจากแผนพัฒนานำโรงเรียนร้างมาปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สวนเกษตรของชุมชน ภายใต้ข้อตกลงร่วมกันในการจัดการ เน้นการปลูกพืชแบบอินทรีย์ผสมผสานกับภูมิปัญญาชาวบ้าน ไม่พึ่งพาสารเคมี แต่เรียนรู้ทำความเข้าใจกับธรรมชาติของพืชแต่ละชนิด รวมถึงผลิตปุ๋ยหมักเองเพื่อลดต้นทุน และเพิ่มคุณภาพผลผลิต ผลจากการดำเนินงาน สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันสวนสามแสนได้เป็นที่รู้จักและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ทำให้มีการสร้างเครือข่ายพัฒนาทั้งภายในและภายนอกชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน รวมทั้งขยายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชน เช่น กิจกรรมการออมเงินวันละบาท การจัดทำบัญชีครัวเรือน มีการบูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือในการจัดระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตัวเอง มีการสมทบทุนกลางพัฒนา โดยนำดอกเบี้ยร้อยละสิบของกองทุนต่างๆ อาทิ กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ กองทุนสวัสดิการชุมชน และอีกกว่า สิบ กองทุน มาใช้ในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น การส่งเสริมอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชน การมอบทุนการศึกษา การซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐาน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นการพัฒนาหมู่บ้านและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน นอกจากนี้แล้ว การสร้างจิตสำนึกที่ดีในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งสำคัญ มีการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรม การบวชป่า ปลูกป่า และทำฝาย เพื่อฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำและป่าชุมชน มีการจัดทำที่ทิ้งขยะให้กับทุกครัวเรือน เพื่อร่วมกันคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงานพัฒนากิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้วันนี้ชุมชนบ้านกลาง ถือเป็นชุมชนอุดมสุข และสามารถเป็นตัวอย่างของความรัก ความสามัคคี และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ยั่งยืนได้เป็นอย่างดี